30 พิกัดกินเที่ยวลำพูน เมืองเล็กๆ น่ารักที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมและเรื่องราวให้ค้นหา วัดพระธาตุหริภุญชัย วัดคู่บ้านคู่เมืองลำพูน อายุกว่าพันปี เจดีย์องค์สีทองอร่าม ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ วัดประจำปีเกิดปีระกา ครัววันดี ร้านอาหารพื้นเมืองลำพูน ออเดิร์ฟเมือง รวมของอร่อยให้ชิม ไส้อั่ว แคบหมู น้ำพริกหนุ่ม จิ้นส้ม แอ๊บรังผึ้ง อร่อยหวานมัน ร้านนั่งสบายบริการสุภาพมากค่ะ Judy's Home Cafe คาเฟ่สไตล์ homey มีโซนเวิร์กช็อปทำงานศิลปะ นั่งฟังเพลงอ่านหนังสือ แก๊งห่านอ้วนตัวแสบรอกินขนมอยู่หน้าทางเข้า มีเป็ดและไก่ ให้อารมณ์ฟาร์มน้อยในสวน ถนนคนเดิน มีเฉพาะวันศุกร์ของเยอะยาวเป็นกิโล ของกินของฝากงานคราฟต์ครบ มีเป็ดลองชิม ไส้กรอกคิวยาว ข้าวกันจิ้น เนื้อนึ่งน้ำพริกข่า อ่องปู ต๊าดลำนักเจ้า Black to Basic คาเฟ่มินิมอลเท่ๆ กาแฟดำเข้มข้น ดริปหอมละมุน ข้าวซอยบ้านยอง สูตรคนยองแท้ๆ หอมมันเข้มข้นถึงเครื่อง น้ำเงี้ยวแบบไม่ใส่ถั่วเน่าไม่มีดอกงิ้ว อร่อยล้ำ ลำแต๊ๆ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไย น้ำซุปเคี่ยวลำไยอบแห้ง หมูตุ๋นนุ่มสะใจ บะหมี่ทรงเครื่องโบราณ อร่อยไม่ต้องปรุง หอศิลป์อินสนวงสาม หอศิลป์กลางสวน กว้างใหญ่ร่มรื่น แสดงผลงานศิลปะของศิลปินแห่งชาติ สวยงามทรงคุณค่า เข้าชมฟรี วัดมหาวัน วัดเก่าแก่อายุ 1,400 ปี ต้นกำเนิดพระรอด พระเครื่องแคล้วคลาด พุทธคุณคุ้มครองป้องกัน สมชื่อพระรอดค่ะ ข้าวซอยนมสดสายน้ำผึ้ง ร้านข้าวซอยที่มีมุมถ่ายรูปน่ารัก soft serve สไตล์ญี่ปุ่น ข้าวซอยเข้มข้นกลมกล่อม กระดูกหมูอ่อนเปื่อยนุ่มกินได้ทั้งคำ ไส้อั่วยายปี ไส้อั่วสมุนไพรย่างเตาถ่านตำนานลำพูน หอมอร่อยนวลละมุน กินกับแคบหมูติดมัน น้ำพริกตาแดงมันดีมากค่ะ วัดจามเทวี เจดีย์กู่กุด ทรงสี่เหลี่ยมโบราณ ประดับพระพุทธรูปยืนรอบองค์งดงาม บรรจุอัฐิพระนางจามเทวี กษัตริย์หญิงพระองค์แรกแห่งนครหริภุญชัย หรือลำพูนในปัจจุบัน Time Craft Chocolate Coco Craft Cafe มาลองเลือกชิมโกโก้ภาคเหนือ น้ำเมล็ดโกโก้ ลำพูนก็ปลูกโกโก้ได้นะ อร่อยมากด้วย จันผา ร้านอาหารพื้นเมืองในบ้าน สูตรแม่จันผา แม่ครัวหัวป่าประจำหมู่บ้าน รสชาติอร่อยมีเอกลักษณ์ มีน้องแมวน่ารักน่ารักมาคอยต้อนรับระหว่างรออาหารค่ะ อาบูโอทาวคาเฟ่เมืองเก่าที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ในชุมชน ทั้งเมล็ดกาแฟ ลำไย น้ำผึ้ง ถ่ายรูปสวยได้ช่วยชุมชน ตลาดโต้รุ่ง แหล่งรวมของอร่อยยามค่ำคืน ก๋วยเตี๋ยวหอยทอดข้าวมันไก่เย็นตาโฟโรตี และอื่นๆอีกมากมาย เราแวะชิมหมูทอดจ่าเหลา หมูทอดจิ้มน้ำพริกหนุ่ม จ้วงข้าวเหนียวแกล้มผักชี เรียบง่ายแต่อร่อยล้ำ กู่ช้างกู่ม้า โบราณสถานศักดิ์สิทธิ์บรรจุช้างศึกปู่ก่ำงาเขียว มีอิทธิฤทธิ์กล้าหาญและม้าเทวบุตรที่เคยร่วมรบปกป้องพระนางจามเทวีในศึกสงคราม อนาตาการ์เด้นชิล คาเฟ่ในสวนญี่ปุ่น มุมถ่ายรูปเยอะ มีน้องแมวส้มมาพบปะแฟนๆในช่วงเช้าและเย็น ตลาดบ้านเวียง ตลาดนัดวันอาทิตย์กว้างใหญ่เดินสนุก รวมของใช้หลากหลาย และของกินพื้นบ้านหายาก น้ำเงี้ยวป้าน้อย แอ๊บสมองหมูครัวยายลิน ถึงถิ่นถึงใจ ซาลาเปาซันเดย์ซาลาเปาร้านเก่าแก่ แป้งบางไส้ตุ้ม หมูสับรสเข้มข้น ไส้แน่นเน้นๆ ขายหมดไวมาก ร้านดาวคะนอง ตำนานอาหารเหนือ 50 ปี ลาบหมูคั่วฉ่ำนุ่มหอมอร่อย ฮังเลลำไยเข้มข้น อ่องปู เมนูนี้ไม่สั่งไม่ได้เลย ราคามิตรภาพ บริการประทับใจ เติบโตแฮนด์คราฟต์ คาเฟ่กาแฟ specialty ร้านคั่วเอง หอมเข้ม ราคาน่ารัก เงียบสงบนั่งสบาย เหมาะสำหรับสาย introvert ข้าวมันไก่ไทยแลนด์ ไก่ต้มนุ่ม ไก่ทอดกรอบโเข้ม ข้าวมันหอมขิง น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเด็ดเกิน ชิมน้ำพริกอ่องต้นตำรับ น้ำพริกอีเก๋ใส่มะเขือขื่น บรรยากาศสวนสดชื่น ชมน้ำตกและปลาคาร์ฟม่วนแต๊ๆ ผัดไทยหน้าจวนผู้ว่า ผัดไทยโบราณผัดแบบแห้งๆ ไม่มัน กลมกล่อมหวานเผ็ดเค็มเปรี้ยว ถั่วงอกกรุบกรอบ กินเพลินหยุดไม่อยู่ ตลาดสดเทศบาล ตลาดเช้าขนาดกะทัดรัด พ่อค้าแม่ค้าน่ารัก มีของสารพัดให้จับจ่าย อาหารพื้นเมืองแท้ๆ ขนมข้าวน้ำพริกแกงกระด้างก็มีให้ชิมค่ะ สุขสุดคาเฟ่ คาเฟ่คิ้วๆ ในป่าซาง เอแคร์เปลือกบางไส้ตุ้ม เจลาโต้โฮมเมดเข้มข้นหนักหน่วง กิ๋นแล้วม่วนใจ๋ยกให้ 10 นิ้วโป้งเลย สวนไม้ไทยพ่อเลี้ยงหมื่น ร้านอาหารในสวนที่สวยเหมือนอยู่ในเมืองโบราณ งานปั้นละเอียดอลังการ อาหารอร่อยสมราคา ผัดไทยกุ้งสดหอมมันกุ้ง พอร์กช็อปเลอค่าคู่ควร บริการเลิศ The Wooden House ร้านอาหารอร่อยรอบเย็น มีดนตรีสดแนวย้อนยุคฟังสบาย ไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟ ส้มตำผลไม้ ยำสามกรอบ อร่อยทุกเมนู แถมท้ายรถรางนำเที่ยว นั่งรอบเดียวได้เที่ยว 10 ไฮไลท์ พร้อมฟังเรื่องเล่าสนุกๆ จากไกด์อาสา มีวันละสองรอบ 9 โมงครึ่ง และบ่ายโมงครึ่ง หยุดทุกวันจันทร์ค่ะ แล้วจะหลงรักเมืองเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ล้านนา มาแอ่วละปูนกันเยอะๆ นะเจ้า